ถ้ารู้ว่ายากขนาดนี้ทำไมปอนไม่ไม่ให้ทำตั้งแต่เดือนที่แล้วอะจะได้ทันลอยวันนี้
อย่าทำสวยมากเดี๋ยวเขาลอยแล้วอีพัง
มึงอีปอนแล้ว
อะไรหรอ
มันต้องทำสวยมากเดี๋ยวก็ลอยแล้ว
อ่าได้แล้วได้แล้วหนึ่ง
แล้วเก่านี่นะ
ทากาวก่อน
นี่อ่า
อ้าวไม่ต้องทาที่กระดาษเหรอคะ
อ่าแล้วแต่เจ้าเขาจะติด
ทาที่กระดาษมันเละอะเธอ
เอาเหรอต้องทาที่ไม้เหรอ
เขาจะติดธงก่อนก็ได้อ่ะนี่แหน่แล้วก็ทาเด้อ
อ๋อ
เจ้า
แล้วทำไมมีทั้งเด้อทั้งเจ้าเลยแม่
มันก็เป็นภาษานี่แหละเจ้า
ก็เป็นภา
งงอ่ะ
ลำปางเขาเป็นพหุวัฒนธรรม
อ๋อมีทั้งเด้อมีทั้งเจ้า
แค่นี้มันลอยไหมคะหนูลอยแค่นี้ได้ไหม
ลอย ลอยจ้า
แค่แค่นี้มันลอยไหมหมายถึงรองพื้นหนูอะค่ะมันแบบขาวมันลอยไหมถ้ารู้ว่ายากขนาดนี้ทำไมปอนไม่ไม่ให้ทำตั้งแต่เดือนที่แล้วอะจะได้ทันลอยวันนี้
ก่อนก็ได้ใช่เหรอคะ
เออเป็นคนลำปางหัดทำซะบ้างใช่ไหม เคยทำปะเนี่ยเป็นคนลำปางปะเนี่ย ไม่เป็นแล้วเหรอ
เคยเป็น
เคยเป็นหายแล้ว
เคยเป็นแต่หายแล้ว
ถ้าหมู่เฮาคนลำปางมาช่วยกันนะเราไปกัน จะบอกให้เห็นแล้วนะ
เพราะว่ามันมันยากกว่ากระทงอีกเนาะคุณพ่อ เราสามารถดีไซน์ให้มันเป็นเรือแบบทรงอื่นได้ไหมคะ หางยาวหรือยอชต์
ทำได้แต่มันยากหน่อยใช่ก็
อ่าสปีดโบ๊ทอย่างเงี้ยเออมันทุกทุกมันจะได้ไปไกลมันเร็วๆฟู่อย่างเงี้ย เออ
แม่ทำเร็วมากเลยอ่ะทำอีกอันไหม
แม่ไม่ได้ทำสเปาแล้วค่ะแม่ทำเร็วค่ะ
หล่อนอีกตั้งหน้าอีกตั้งเยอะยังไม่เสร็จเลยเนี่ย
โอ้
มันต้องแบบประดิษฐ์ตกแต่งนี้อีกจ้ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ก็ซื้อเอาไหมล่ะ
ถ้าซื้อนี่ตกลำเท่าไหร่นะคะคุณลุง
ห้าหมื่นแปด เขาก็เลยทำกันเอง
เท่าไหร่คะ
อ๋อโอเค
ได้ไหม
ห้าหกสิบบาทนะคะต่อลำเนี่ย
อ๋อห้าหกสิบบาทต่อลำ
จ้ะ
หู
กระดาษแล้ว
ถูกมากแล้วทำลำละชั่วโมงอ่ะ คุณแม่ค่ะสเปาของคุณแม่ลำละเท่าไหร่เหรอคะ ร้อยสามเก้าเหรอคะ
ร้อยสามเก้าแม่หนูได้ยิน
แต่อันนั้นเขาแบบทำด้วยฝีมือจริงๆนะ
เอ้า
ฝีมือที่แบบดีมาก
เอ้า อะไรนะบอกว่าร้อยสามเก้าแต่อันนั้นเขาทำด้วยฝีมือจริงๆฝีมือที่ดีมาก
เบิ้ง
แต่ว่าฝั่งนี้ทำด้วยฝี
เอ้า ปิด
ร้อยสามเก้าร้อยยี่สิบร้อยอะไรเองอ่ะ
นี่ก็ฝีมือแต่ราคาประหยัด
มือมา
มานั่งทำตรงนี้ก็ได้
ทำไหมจ๋ามาเร็วมานะทำกับพี่มาเร็วพี่ทำเก่งนะนี่ของพี่จะเสร็จแล้วมาเร็ว ให้สอนเป้าเคยทำกันปะ นี่ครั้งแรกเหรอเฮ้ยเอาละเอฟแข่งกันเป้า
งั้นเนี่ยไม่พอข้างล่าง
อีเนมาก
อะไรหรอ
พอเด็กลงปุ๊บบอกมึงตั้งใจขึ้นมาเลย
อีเด
อย่าทำสวยมากเดี๋ยวเขาลอยแล้วอีพัง มึงอีปอนแล้ว
อะไรหรอ
มันต้องทำสวยมากเดี๋ยวก็ลอยแล้ว
อะไรนะ บอกให้นั่งพักก่อนเหรอ ไม่นั่งค่ะ ทำไม เหน็บกินนั่งมานานแล้ว เอาจีเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
อ๋อ
แดง แม่ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณพี่หน่อยนะคะ
ค่ะค่ะดีค่ะ ขอให้เที่ยวให้สนุกนะคะ
สาธุค่ะแม่
เทยเที่ยวไทย